สวัสดีครับอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่าสนใจที่ Money Channel หลังข่าวภาคเที่ยง ซึ่งจะติดตามได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ท่านจะได้รับรู้เรื่องราวสาระใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์และศักยภาพความพร้อมในวงการแพทย์ที่มาช่วยให้สามารถสยบฤทธิ์พิษร้ายของโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียนสุขภาพและชีวิตของมนุษย์เราทำให้บางโรคบางอย่างนั้น ลดความรุนแรงลงไปหรือไม่ก็อันตรธานหายไปจากชีวิตของผู้ป่วยครับ วันนี้โรงพยาบาลรามคำแหงได้ ส่งกรณีของ โรคร้ายนะครับซึ่ง แฝงอยู่ในหัวใจเราจนสามารถเรียกมันว่าเจ้าวายร้ายก็ยังได้ มาแอบซ่อนอยู่แล้วก็ทำร้ายตัวผู้ป่วยเนี่ย เป็นเวลานานกว่า ห้าหกสิบ ปีโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเจ้าตัวก็ไม่ทราบนะครับตั้งแต่เล็กมาก็มีอาการนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว เกิดทีหนึ่งก็พาไปหาหมอทีหนึ่งไปหาหมอแล้ว หาไม่เจอไปถึงก็หายอาการกลับไม่มีอย่างที่ปรากฏตอนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนก็เป็นอย่างหนึ่งแต่พอไปหาคุณหมอแล้วกลับไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นก็ทำให้ มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นว่าอ้าวนี่สงสัยต้องการที่จะเกโรงเรียนซะมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวร้ายนี่ก็ยังซ่อนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งอายุ เลขหกแล้วครับถึงได้มาค้นเจอ คุณผู้หญิงคนนี้ได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นสมัยยังเรียนชั้นประถมซึ่งภาวะอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ในยุค ห้าสิบ ปีที่แล้วแต่โชคดีที่อาการเกิดขึ้นเป็นพักๆเป็นแล้วก็หายในช่วงสั้นๆจึงสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเรื่อยมาและมาทราบต้นเหตุเมื่อมีวัย หกสิบ ปีเศษ
แต่ครั้งล่าสุดที่เป็นนี่คือว่าเป็นตั้งแต่ตีสามถึง เก้าโมงเช้าแล้วก็หยุดเคยมีคุณหมอคนหนึ่งบอกนะว่า ไฟฟ้าลัดวงจรแต่ก็ไม่เข้าใจนึกว่าอะไรไฟฟ้าลัดวงจรในร่างกายคุณหมอประชาบอกทุกคนมีไฟฟ้าแกให้ดูภาพแล้วแกบอกว่าตัวนี้ไม่รู้อยู่จุดไหนนะต้องทำดูก่อนว่าอยู่จุดไหนมันมี มันมีหลายจุด
ลัดวงจรเดี่ยวจริงๆก็มีหลายชนิดนะครับแต่ว่าสามารถพบได้ทุกช่วงอายุนะครับตั้งแต่ในครรภ์มารดาก็ได้
อืม อ๋อ
เด็กวัยประถมก็ได้เด็กโตก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ครับ บางชนิดก็ไฟฟ้ามาลัดวงจรตั้งแต่เกิด แสดงให้เห็นตั้งแต่เด็กเลยครับแต่ว่ามาวิ่งวนหมุนวนก็ต่อเมื่อเป็นโตขึ้น
ครับ อืม
บางชนิดก็มาแยกตัวเอาทีหลัง ตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มี ไม่มีความหลากหลายสูงมากครับ
โอ้โหถ้าเผื่อเป็นในขณะที่ยังเล็กมากนี่ก็ไม่สามารถจะบอกได้
ไม่มีทางร้องอย่างเดียวเลย
ตอนนี้เราไม่มีทางตรวจเจอเลยไหมต้องรอจนกระทั่งพูดได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ร้องอย่างเดียวร้องไห้อย่างเดียว
อ๋อ ฮะ
แม่ก็ไม่รู้เป็นอะไรกันแน่
ฮะฮะ
นอกจากจับชีพจรลูกแล้วมันเร็วจังอะไรอย่างนี้ก็จะรู้ได้
ครับ ซึ่งซึ่ง การที่มีไฟฟ้าลัดวงจรเดี่ยวแบบนี้เนี่ย เมื่อเทียบกับอย่างที่คนรู้จักกันมากๆอย่าง เอ เอฟ เนี่ยนะฮะ
อืม
มันต่างกันเยอะไหมครับความรุนแรง
โอเค ถ้าเป็นวงจรเดี่ยวเนี่ย หมอหมอมีความสุขมากกว่าเยอะเลยครับ
อืม
เพราะความผิดปกติมันมีจำกัด
ฮะ
นะครับมีวงจรเดียวนะครับแต่เป็น เอ เอฟ เนี่ยอย่างน้อยหกวงขึ้นไป
อืม
แล้วกระจายตัวในพื้นที่ไล่ไล่ตามจี้หลายชั่วโมงเลยครับ
ตามจี้กัน ฮะฮะ
แต่ชนิดนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะ มีพื้นที่จำกัดในการหา
ครับ
นั้นหาไม่มากครับ
อืม
แต่จะไม่ใช่
อันตรายต่างกันไหมต่างกันเยอะสิครับอย่างนี้ระหว่าง เอส วี ที กับ เอ เอฟ เนี่ย
อ๋อ เอ เอฟ อันตรายกว่าเยอะครับ
อืม
เอส วี ที นี่จะค่อนข้างอย่างมากก็คือเหนื่อย
ครับ
ถ้าปล่อยไว้หลายๆชั่วโมงก็อาจจะหัวใจล้มเหลวได้ในคนไข้ที่หัวใจไม่แข็งแรงอยู่เดิม
ครับ อ๋อ
นะครับจริงๆก็ไม่ใช่จะไม่อันตรายนะครับวงจรเดี่ยววงจรเดี่ยวเนี่ยจริงๆบางรายน่ากลัวมากครับ
ครับ
นะครับ
งั้นต้องให้อาจารย์ช่วยแนะนำท่านผู้ชมแล้วว่าการที่ว่าสมมติเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จะเอ่อเกิดความสงสัยหรือตรวจสอบอย่างไรถึงจะแน่ใจว่าลูกเนี่ย เจอโรคนี้เข้าไปแล้ว
ถ้าลูกบ่นว่าใจสั่นต้องขอย้อนกลับสู่พื้นฐานเลยนะครับหัวใจของเราเต้นในตัวในทรวงอกเราเนี่ยก็เต้นเงียบๆเราไม่รู้ตัว
ครับ ฮะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่า เราหัวใจเราเต้นอยู่นั่นคือเราใจสั่น
อืม
นะครับแต่การใจสั่นแบบนี้เราต้องแยกได้ว่านี่คือลัดวงจรหรือไม่ใช่ลัดวงจร
ฮะ
ไม่ใช่ลัดวงจรเช่น เด็กอดนอนเด็กเครียดใกล้สอบเด็กตื่นเต้นเด็กเสียใจหัวใจเต้นเร็วขึ้นดื่มกาแฟมากเกินไปหัวใจเต้นเร็วขึ้นเขาบ่นว่าใจสั่น
ครับ อืม ฮะ
นะครับเราจะแยกได้โดยได้ต้องได้กราฟหัวใจขณะที่มีอาการพอดี
อืม
ต้องมีอาการพอดีที่จะจับผู้ร้ายได้
ครับครับ
ถ้าหายแล้วก็จะจับไม่เจอ
ไม่มีทางตรวจไม่เจอแน่ครับ
ครับครับมีบางรายนะที่มีร่องรอยให้เราเห็นอยู่บ้างแต่ก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัย
อืม
ไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริง ผู้ร้ายตัวจริงต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาขณะที่มีอาการพอดี
นี่คือบรรยากาศยามเช้า เมื่อวันที่น้องๆผู้ด้อยโอกาสกำลังอยู่ระหว่างเดินทาง จากเมืองกรุงสู่อำเภอกุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ถึงแม้ว่าน้องๆส่วนใหญ่ต้องใช้จินตนาการในการเดินทางก็ตาม ขาดไม่ได้เลย คือคุณครูพี่เลี้ยงที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยมีดีเจเทวีแย้มสวน และดีเจพิงกี้ธนสรกีรติบุตร กับดีเจจุ๋มกฤกมลกีรติบุตร พร้อมด้วยทีมงานของบริษัทบรอสโคปจำกัด มาร่วมประสานมือ งานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมให้การสนับสนุนด้านงบประมาณและเตรียมการต้อนรับคณะน้องๆกับครูพี่เลี้ยงรวมทั้งดีเจเทวีกับทีมงานกว่าหนึ่งร้อยชีวิตที่ร่วมเดินทางผ่านดินแดนสายน้ำสามเวลาสมุทรสงครามก่อนไปแวะเติมพลังมื้อเที่ยงที่ร้านลุงขันณดอนหอยหลอด น้องๆแล้วชาวคณะได้เพลิดเพลินกับรสชาติอาหารของร้านลุงขันเป็นที่เรียบร้อยแต่ระหว่างนั้นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดถึงก็เกิดขึ้นเมื่อคุณสุชาติและคุณสาครสุวรรณะเจ้าของร้านลุงขันแจ้งความจำนงขอร่วมแสดงน้ำใจโดยรับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงดูมื้อนี้ทั้งหมด น้องๆและคุณครูต่างพร้อมใจร้องเพลงนี้ให้แก่ร้านลุงขัน ทำเอาเจ้าของร้านและทีมงานน้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว เบื้องหลังของการจัดพาน้องเที่ยวทะเลครั้งนี้คือการจัดงาน Retro Party Charity Concert มาผนึกกำลังระดมทุนด้วยการเชิญชวนบรรดาแฟนคลับไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมเอทัสเมื่อปลายปีที่แล้วติดตามรายงานพิเศษพาน้องเที่ยวทะเลตอนต่อไปได้ที่นี่เวลาเดียวกันนี้
ก่อนที่จะไปติดตามฟังคำอธิบายจากคุณหมอบัญชาเกี่ยวกับการบำบัดรักษาอาการที่เกิดขึ้นกับคุณไพรินนะครับ ก็มีขอขัดจังหวะท่านนิดนึงก็คือ นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับใหม่ล่าสุดครับ ไม่มีวางจำหน่ายนะครับต้องบอกรับเป็นสมาชิกเท่านั้นฉบับนี้ก็หน้าปกเป็นคุณหมอบัญชาซึ่งได้ อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการรักษาอาการของคุณไพรินอย่างที่อุ่นใจใกล้หมอทาง Money Channel นำมาเสนอในวันนี้ตอนนี้นะครับเพราะนั้นท่านที่สนใจต้องบอกรับเป็นสมาชิกครับใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้สำหรับที่จะติดต่อแจ้งชื่อแล้วก็รับทราบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับ รายละเอียดของการเป็นสมาชิกอุ่นใจใกล้หมอได้ต่อไปนะครับเอาละครับจากนี้ไปก็จะให้ท่านได้ติดตามรายละเอียดของกรณีหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เรียกว่าสายเดียวหรือ เอส วี ที อย่างที่คุณหมอบัญชาได้อธิบายไว้เนี่ยนะครับ ได้ทราบกันเลยว่ารักษาอย่างไรแล้วผลเป็นอย่างไรครับ หากเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะครับมาตรวจแล้วก็ไม่พบผู้ร้ายไม่ยำไม่ปรากฏเนี่ย
ครับ
เรามีเครื่องมืออื่นไหมที่จะตรวจติดตามได้
มีครับ
นะ
นะครับถ้าในรายที่เป็นเป็นในหายแต่เป็นทุกวัน
ครับ ฮะ
นะครับเป็นสั้นๆจับไม่เจอมาโรงพยาบาลก็ไม่ทัน
ครับ
เช่นเป็นวันละครั้งสองครั้งอย่างนี้
อืม
เราสามารถให้ติด เครื่องบันทึกการเต้นหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือที่เราว่าโฮลเตอร์เนี่ยได้
อืม ครับ
ก็จะจับผู้ร้ายเจอ
อืม
ในบางรายซึ่งเป็นห่างกว่านั้นเดือนละครั้งสองครั้ง ไม่สามารถจะติด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้รำคาญแย่
ครับ
เราก็จะให้ติดเครื่องบันทึกการเต้นของหัวใจแบบพกพา พอมีอาการก็เอาเครื่องมาทาบที่หน้าอกกดปุ่มบันทึกแล้วโทรมาที่ศูนย์เราว่าจับผู้ร้ายได้แล้วขอส่งดูผู้ร้ายหน่อย
อืมอ๋อมันก็ส่งสัญญาณมาเลยส่งคลื่นขึ้นมาเลย
นะครับ ใช่ครับ ในบางรายหนักข้อกว่านั้นอีกเป็นปีละครั้งสองครั้ง
ครับ
เป็นแล้วหมดสติเป็นลมไม่สามารถไอ้คว้าไอ้เครื่องนี้มาติดแน่นอนได้เราก็จะทำการฝังเครื่องบันทึกการเต้นหัวใจแบบฝัง
ฮะ ครับ อ๋อ
เข้าไปให้ซึ่งจะมีอายุงานสองปีครึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ขนาดมันก็เล็กลงไปเรื่อยใช่ไหม
เล็กมากครับใช่ครับ
ผ่าก็ไม่ยุ่งยากอะไร
ฉีดยาชาเฉพาะที่เท่านั้นนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีก็จะเสร็จ
อ๋อ ก็เสร็จแล้วนะ
แต่ก็จะสามารถจับผู้ร้ายได้ตลอดสองปีครึ่ง
อืม
ถ้าเราเป็นลมรอบหน้าหรือใจสั่นรอบหน้าเราจะจับผู้ร้ายได้เจอ ก็อยากจะจะเรียนท่านผู้ชมว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะมีหลายชนิดนะครับ
ครับ
แล้วก็เกือบทุกชนิดรักษาหายขาดได้
อืม
ถ้าได้รับการวินิจฉัยและรักษาที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ ก็ก่อนที่จะหมดเวลาวันนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอที่ท่านสามารถบอกรับเป็นสมาชิกได้นะครับก็มีค่าใช้จ่ายในการที่จะบอกรับเป็นสมาชิกนี่แหละครับเป็นรายเดือนสิบเล่มเจ็ดร้อยบาทเพราะฉะนั้นขอรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยได้จาก หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอเกี่ยวกับเรื่องการจัดการกับเจ้าตัววายร้ายซึ่งก็คือในเรื่องของระบบไฟฟ้าของหัวใจผิดปกตินั่นเองนะครับซึ่งโรงพยาบาลรามคำแหงได้ ส่งข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามได้รับทราบเป็นความรู้กันวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขออนุญาตพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ